สมัยใหม่เนาะ นี่ก็เป็นภารกิจอีกวัน ตามหาน้องราช
ไหนต้องออกซ้ายตรงไหน
หา
ถามเขาอีกไหม นอนแรกๆอยู่นะ ต้องถามให้ชัวร์เลย
ถามบอก
ถามเอาชัวร์เลย
โทษครับอันน้องลาดไปทางไหนครับ มันมีทางเลี้ยวครับ ทางน้อยๆเลี้ยวซ้ายไปนี่มาครับ ครับครับขอบคุณครับ อันนี้ครับ มาสำรวจครับ ครับ ว่าครับ ซ้ายข้างหน้า แต่ทางโน้นนายตัวเจ้าเนาะมาที่เฮ็ดทางของมันมีลูกสาวมาย่าย บอกแล้วทางใหม่ๆนี่ มันไปไม่ได้แล้วเรา
เราต้องเดินไหมผมว่านะ
แต่ถ้าตรงไปเส้นนี้มันจะมีซอดทางลงไปเส้นนี้
ไปไม่ได้ นี่วะ
มันมีทางคู่ขนานนะ
ทางเล็กเห็นดิทางเล็กแยกออกจากตรงนั้น
นี่นี่นี่ ต้องถอยออกไปก่อน ไม่งั้นเราไปไม่ได้นะ
อีกใจเลยเว้ย
ถ้ามานี่ต้องมาความเร็วสูงแล้วก็ไปเลย
แสดงว่ามันต้องมีอะไรมัน
ไม่ทางมันเพิ่งทำตรงนี้
มันถมไว้
แต่มันก็อยู่ไปได้อยู่
โว้ยผมไม่เสี่ยงกับพี่หรอก
แต่บ้านก็เยอะ
ก็ได้ไปหาพ่อใหญ่แต๊กๆเมื่อกี้แหละ
รถใหญ่ก็ไปอยู่แต่ว่ารถที่แตกแค่ที่ข้ามสะพานมา
นี่
นี่ทางเล็กมันจะอยู่แถวเลยโค้งนี่ไป
นี่ไง
เออนี่แหละแต่มันมีทางมาอยู่ ตรงที่ยายแกเดินแถวเนี้ยนี่ไง
ข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า
นี่แหละแต่มัน
เออ
ต้องกลับรถไปเลย นี่โฟนนี้มีทองคำด้วยนี่
ขับตรงนี้ก็ได้
โอ้
สบายแล้ว ตรงนี้ต้องไปให้เร็วนะถ้าจะไป ถ้าไปไม่เร็วติดเลยนะ นี่พี่ลงไปตรงหญ้าดิ โอ้ยเสียว
เดี๋ยวนะ พี่ไม่คิดว่ามันจะมาได้เลยได้เมื่อกี้เนี่ย พี่ว่ายังไงก็คานเข้าแล้ว
โอ้ย
เอาไม่ใช่ทางเข้าสวนยางอีกวะเนาะ
พี่แดกดูจาก GPS จะออกได้ไหม
ได้ ถึง ถนนใหญ่เลย
ตรงนี้ใช่ไหม
ตามเส้นทางนี้ไป
โอ้สบายเลย โอ้สวนยางมีลูกสาวไหมเนี่ย
นี่แล้วเปเราก็นอน ไว้
โอ้มาตัดหญ้าเลย
ยุงเหรอ
ครับ
รถเรามาตัดหญ้าให้เขาเลยเนี่ยเพราะว่าเครื่องมันจะปั่นหญ้า <laughs> ลง ลมลื่นดีเหรอ แถวนี้ที่มีโฉนดอยู่ป่ะวะ
ไม่เป็นเขตป่า เขตป่าแต่ว่าเขามีกรรมสิทธิ์กันออกในบางพื้นที่
มีสปก4-01 พี่
ไปได้ไปได้
ทางเข้าแล้วเรา
ไปได้อยู่ ยัง ยังก็ไปได้อยู่
ยอดอีกความทรหด เป็นรถสำนักงาน
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ยังสบายแค่นี้
แค่นี้ ก็แบบ เมื่อกี้ถึงน่ากลัว ถ้าเราไปบอลเลยปล่อยซีจืดเลยเนี่ย
ถ้าเราไม่ไปต่อนี่เราจมอย่างเดียวนะ
หาน้องดูแล้วหาทางออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องมันอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะ
น้องทางเดิมบ่เนี่ย
ทาง
น้องแรกป่ายูคานี่ไงบ่ นี่ไง เหี้ยนี่ก็ตัวมาอีกแล้ว
นี่ไงคนให้ถามอยู่
เดี๋ยว ถามอีกก็ได้ตัว
นู่นไหมตีนเขาหนึ่งไหม ถามไหม
ถามดูกันหน่อยน้องลาดอยู่ไหน
โทษเลยครับน้องหลาดไปทางไหนครับ
ไปแล้วครับ
ออกทางไหนครับ
ไปลำทางเส้นนี้เลยฮอดป่ายางนิดหน่อยอย่างแม่นละน้องลาดนั่นป่าอยู่ข้างหลายนั่น
ปลาอยู่ค่าแถวแถวนี่เห็นปะครับ
อ๋อป่าอยู่ข้างเลยป่ายางไปหน่อยแม่น
ครับขอบคุณครับ
อะไรวะแล้วเลยป่ายูคามาได้ หาป่ายูคาไม่เจอสักที
ไม่เขาบอกอยู่ตรงนี้เอง
โอ้ดกกาผมมาไปดับ
ขับรถตรงนี้ได้ไหม นี่ไหมใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละน้องน่าน
โอ้ย
ไหลลงไปแล้วก็ลาดเลยไหลไหลลงไปลาด ลาดหลุมแก้ว
มอเตอร์ไซค์ผมเห็นแวบๆอยู่นะ
ไปแล้ว
เราทำงานทุ่มเท เต็มที่ทุ่มเทอย่างดี
เขาส่งตัวชาวบ้านแล้วเขาเททางเขามาเขาไปผ้าเขาไปเลยได้น้องลาน
เออ
ทางไปหน้า ว่าที่เฮ็ดลาดยางมากนี่นะครับ งบรัฐมนตรีไหมไงพี่ละพันธ์นะ
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย
ป่ายาง เอาเลยเอาเลย
โอ้ พี่กระโดดเลย ตายตาย
จุก จุกแล้ว
กระโดดกับรถทำมันนี่
ไหนป่ายางอะ
ป่ายูคาเนี่ย
ป่ายูคาหรือป่ายาง เพราะว่าป่ายางนะ เราอาจจะต้องเดินดูนะ
ว่าป่ายูคา มองหาไม่เจอสักทีมันบอกว่าอยู่ใกล้ๆตลอดเลย
ซ้ายเราหนู
อยู่ซ้ายมือเรา ถ้าเรามี GPS วันนี้เราสบายแล้วนะ เพราะว่าเรา เดี๋ยว
ไม่เติมโทรศัพท์พี่มาเลยจอ
นี่ไหม นี่ไหม
มีไม่มีป่ายูคาด้วยล่ะ
ข้างหน้านี่ด้านซ้ายเรานี่บ่
ซ้ายนี่ไหม เป็นโล่งๆนี่ จอดดูกันไหม
ไม่มีทางเข้าเลย
นี่ไหม
ไม่พี่ว่าไม่
คุณว่าอยู่ใกล้ไหมล่ะเมื่อกี้